โอเค อ่ะ มาอยู่ในคลิปถัดไปทีนี้ มันจะมีจังหวะที่สามารถเล่นเพิ่มได้นะครับ มาดูกันเป็นจังหวะไหน สมมุติว่าเราเทรดหน้า buy ตรงนี้เนาะเรา buy ไปแล้วนะครับ ซึ่งบางคนถามว่า เอ้าทำไมกล้า buy เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า structure เนี่ยมันลงเนาะใช่ไหมนะครับ นี่ structure มันลง ลงเห็นไหม จริงๆ ชุดนี้มันจะขึ้นไปกว่านิดหนึ่งเนาะเป็นในทรงประมาณแบบ sweep เฉยๆนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็คือจะเป็น QM นั่นแหละ บางคนมองเป็น double top เนาะแล้วก็ break low นะก็มอง break ตรงนี้ก็ได้นะราคามีการ reversal หรือกลับตัว นะครับ จริงก็เทรนมันก็ลงค่อนข้างแรงนะครับ confirm trend ก็คือเนี่ย ขึ้นกลับไป pullback รับแรงจาก supply แล้วก็เทลงไป BOS ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราเห็นเนี่ยก็คือจบเลยนะครับ ราคาทำ high ต่ำลงนะครับทำ low ต่ำลงก็จบ มันเป็นเทรนขาลงนะครับ ซึ่งจริงๆทั่วไปก็ต้องเล่น pullback sell นะก็เล่นได้ก็แนวนัยสำคัญนะมี SNR มีขอบบนเป็น key level นะครับ เป็นจุดนัยสำคัญเนี่ยปัจจุบันล่าสุดมันก็ถึงมาละ นะครับ แล้ววันนี้ก็เพิ่งเด้งลงไปเหมือนกัน ก็จะเป็นแนวนัยสำคัญที่เราเอาไว้เล่นได้นะครับ มันก็ไม่ได้ ยากหรือซับซ้อนอะไรทีนี้ ตอนที่ราคาเนี่ยมันมาถึงตรงนี้นะเราเห็น เขาเรียกอะไรอะเราเห็นอะไรบ้าง เนี่ย ตอนนี้ราคามันมาถึงตรงนี้แล้วมันวิ่งไปเนี่ยเราเห็นอะไรบ้าง ราคามันเทลงมาเนี่ยอย่างน้อยๆ key level ของตัว dayline มันต้องมีการเด้งเนาะนะครับมันก็เด้งไปตามปกติของมัน มี M15 มี 30 เนาะที่มันทำ phase cycle buy ซึ่ง ปกติกราฟอะคุณจะถูกท่องเสมอว่าให้เล่นตอนขึ้นใช่ไหมปุ๊บแล้วก็ pull back แล้วเล่น นะครับแต่ว่าแรงตอนที่มันวิ่งขึ้นมาเนี่ยแรงที่มันขึ้นมามันไม่ใช่แรง sell มันเป็นแรง buy ที่วิ่งขึ้นมา ฉะนั้นมันจะมีphase cycle buy ดันราคามาอยู่ ฉะนั้นถ้าสมมติบางทีอะครับราคาคุณได้รู้จักรอบกับตัวเนี่ย ซึ่งอันนี้มันอยู่ประมาณน่าจะเท่าไหร่เอ่ยตี รอบดิ 161.8 นะครับ ก็ครบรอบ cycle loop ตรงนี้พอดี ราคาส่วนใหญ่ก็จะมีการใครที่ sell ตรงนี้มาเนาะหรือรายใหญ่ก็จะมีการปิด position กันตรงนี้ เวลาเขาปิด sell นะครับ มันจะต้องมี matching order เปิด buy ขึ้นมานะ ฉะนั้นมันก็เป็นการส่งผ่านราคาจาก sell ไปหา buy นั่นเองนะครับ ราคาก็จะชอบมีการ reversal ได้นะ ซึ่ง 161 เป็นจุดที่น่าสนใจมาก ๆ แล้ว test กับ dayline นะครับพวกนี้อย่าเพิ่งอย่าพลาดนะครับ แล้วก็ถ้าเอาชัวร์เลยรอ M15 เกิดเทรนย่อยนะครับ แล้วก็อาจจะหาจังหวะย่อและ buy ขึ้นมาได้นะครับ มันก็จะได้กำไรในส่วนที่หลาย ๆ คนไม่ได้กัน นะแทนที่เราจะรอมัน pull back ขึ้นมาเราสามารถหวด buy มันขึ้นมาได้ แต่เรามีเทรนย่อยมาคุมอยู่นะครับ ตราบใดที่มันอยู่ในเทรนย่อยก็เล่นได้ แต่ถ้ามันหลุดเทรนย่อยหลุดตรงเนี้ยหลุด low เนี่ยก็คือจบนะครับ ก็คือเขาลงต่อนั่นเอง นะครับ แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าการที่ว่าราคาลงมาแล้วเราไปแบบ buy ลงมา buy เรา PA เรา buy เรียบร้อยนะนี่คือแหกแห้งนะครับ เรียบร้อยแห้งเลยนะครับ ฉะนั้นรอ phase cycle หรือรอเทรนให้ได้นะครับM15 นะครับเราดูลองภาพในระยะยาวนะครับ ก็เราได้เล่นตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็ราคาก็ไปชุดที่มันเข้าเสริมได้ตอนประมาณ US session เนี่ย ราคาก็เบรกไปตรงนี้ เล่นอะไรได้บ้างนะครับ ราคายก low นะครับ ราคายก low แล้วก็เบรกไป ฉะนั้น phase cycle ของเขานะตอนนั้นมีตรงนี้ นี่ ที่เอาไว้เป็น loop นะครับในการ buy ต่างๆนะครับ นี่คือ cycle ที่แบบว่าดีที่สุดเนาะแต่เขาก็กลับมารับแรงแล้ววิ่งแล้ว ฉะนั้นวันที่ผมมองอ่ะหลักๆ ก็คืออาจจะกลับมา test ที่ประมาณตรงนี้ แล้วก็ดันขึ้นต่อได้นะครับ เช็คด้านซ้ายก็ลงมาเรื่อยๆเนาะพวกนี้ถือว่าเป็น base ที่เป็น liquidity ทั้งหมดนะครับ คือมันจะได้แค่ pullback เด้งเฉยๆ เป็นแค่ตัวรับแรงนะครับ ถ้าอยากเช็คว่ามันแข็งแรงไหมก็คือเนี่ยราคาขึ้นไป test แล้วนะ ปกติหน้าที่ของ supply ส่งเบรกก็คือต้องขึ้น test ราคาแล้วก็ส่งเบรกนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาเขาลงมาแล้วยก low แสดงว่าชุดนี้จะไม่ส่งเบรกนั่นเองนะครับ supply นี้จะเป็น supply เก๊ในอนาคตนะครับเนี่ยพวกนี้เก๊หมดเลยนะครับ ถ้าคุณใช้ตรงนี้ในการรับระหว่างทางบอกเลยตายนะครับ ยิ่งเป็น time frame เล็กยิ่งตายนะครับ เวลาผมดู supply ต่ำๆเนี่ยคืออย่างน้อยก็ M30 นะครับ จะเห็นว่าจุดเนี้ยลบทิ้งเลยนะ ตรงนี้ก็ลบทิ้งเลยนั้นพอที่จะเล่นได้ก็คืออาจจะเป็นแนวนี้นะครับ นี่ พูดตรงๆเลยนะครับเนี่ย นี่คือแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วถามว่าตัวที่มันเป็นตัวเล่นจริงๆอ่ะเวลาที่ราคามันสร้างเป็นสวิงอะครับมันจะมีตัวของ supply ส่งเบรกอยู่นะก่อนราคาเนี่ยนี่ low เนาะนะครับก่อนราคามันจะเบรกตรงนี้นะครับมันจะมี supply ที่อยู่บน เวลามัน break demand มันจะเบรกส่งไม่ได้ต้องมี supply ส่งเบรกก็อาจจะมี original นะครับก็คือข้างบนสุดตรงนี้เวลาตีตีเขียวนะครับ โซนก็ค่อนข้างใหญ่หน่อยก็หารครึ่งได้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับที่เป็นตัวของ supply ส่งเบรกเหมือนกัน ใครจะตีเป็นตัวของ supply ตรงนี้เลยก็ได้ ตรงนี้เลยก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ชอบแบบตีตรงนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาหา confirmation กัน นะครับ อ่ะทีนี้ อันนี้เราเนาะ test supply ไม่ผ่านยังไงราคาก็ต้องเบรกไปเนี่ยพฤติกรรมของมันจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ถามว่าเราจะ buy เพิ่มเนี่ยทำยังไงนะครับ ทีนี้ใน area วันนั้นที่ผมเห็นเนี่ย ก็คือย่อและ buy ตรงนี้เนาะ เราราคาก็ยังสามารถขึ้นได้อยู่นะครับ demand ที่อาจจะรองรับราคาก็อาจจะเป็นตรงนี้ จริง ๆ แล้วมันมี retail ด้วยนะครับ อาจจะรอมันกวาด แต่ว่าบางทีราคามันก็ ไม่ลงมากวาดให้นะ แต่โดยทั่วไปมันกวาดให้นะครับอ่ะราคาก็วิ่ง run ยาวนอกจากชุดเทรดที่ buy ชุดก่อนหน้านะครับ และราคาก็ไปเราจะเห็นว่าเนี่ยมันก็กลับลงมารับในแนวเดิม ตรงนี้ที่เป็น demand เห็นนะ เนี่ยที่เป็น demand ซึ่งถามว่าในตรงนี้มันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างให้พอเล่นได้บ้าง เราจะเห็นว่าก่อนราคาเนี่ยครับชุดนี้ ราคาย่อลงมา สุดท้ายแล้วก็มีการพักตัวแล้วมีการเคลียร์แล้วก็break BOS ขึ้นไป มันจะมี demand ที่ เป็น key สำคัญเหมือนกันก็คือชุดตรงนี้เป็น demand ก้อนนี้นะครับ ที่ก็เป็นตัวหัวเลี้ยวหัวต่อในการส่งราคาไป BOS เหมือนกันนะครับ เป็น ถ้าพูดตรงๆมันก็คือ fake out นะครับที่ค่อนข้างดีระดับหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นแนวนัยสำคัญนะครับ แล้วทีนี้ key ที่เป็นแบบจุด พลิกก็คือ key ตัวของแท่งที่มันเป็นแท่งลังเลตรงนี้นะครับ key level มันสำคัญได้อยู่นี้ คุณก็สามารถใช้แนวเนี้ยเป็นจุดในการ entry ได้นะครับ ตอนนี้ราคามันเทลงมานะครับ ก็ใช้แนวนี้แหละ ทีนี้ถ้าเกิดมันเทลงมาแรงเกินไปในเหตุการณ์อะประมาณตี 5นะมันเทลงมาแรงเกินไป ถ้าเกิดตื่นไม่ทันเนี่ยก็อาจจะมีการรีมง limit อะไรก็ว่านไปนะครับ ซึ่งก็เทรดจุดเนี้ยราคามันก็ยังไหวอยู่นะครับ แต่ SL ก็ค่อนข้างไกลเนาะเห็นไหม นะครับ แล้วราคามันก็ run นี่ถามว่าแล้วถ้าเกิดเราต้องการให้ SL มันแบบว่ามันไม่ไกลมากทำยังไงคำตอบคืออาจจะต้องไป drop ใน M1 ครับ แล้วรอ confirm อีกทีหนึ่งเทรดนี้ตรงนี้คุณอาจจะไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ต้องมาดูโซนอ้างอิงก่อน แนวนี้เนาะก็เป็น demand หา flip zone ก่อนนะครับ ชุดนี้ทั้งหมดเลยทั้งแผงเนี่ยเป็น demand ส่งเบรก นะครับ เอาแค่เนื้อก็ได้นะครับนี่เอาแค่เนื้อมันก็ได้ เป็น demand ส่ง break เป็น area สำคัญนะครับ ราคาลงมานะครับ เปิด time frame เนาะคุณไม่ทันไม่เป็นไรนะครับก็ไปเปิด M1 รอให้มันเกิด cycle buy เนาะเพราะว่าตอนที่ราคาเขา วิ่งลงมาเนี่ยมันวิ่งลงมาด้วยเทรนที่มันเป็นฝั่งขาลง ยังไงก็ตามมันอาจจะขึ้นไป pullback แล้วลงต่อก็ได้ การที่จะบอกว่ามันขึ้นได้คืออย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องเห็นว่าเขามีการยก low เกิดขึ้นนะครับ อย่างน้อยเนี่ยถ้าผมจะเล่น buy ถ้ามันอยู่ใน POI สำคัญแล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามัน ยก low ได้แบบเนี้ยนะครับแสดงว่าcycle มันเปลี่ยนนะครับจากฝั่ง sell เป็นฝั่ง buy วิธีเล่นง่ายมากนะครับเรามี high time frame ของ M15 30 กรองอยู่ ฉะนั้นเดิมทีมันก็ควรที่จะวิ่งง่ายๆเลยก็คือ expansion retracement expansion แล้วมันก็ควรที่จะ retracement เพื่อที่จะ expansion ขึ้นไปนะครับง่ายๆนะครับ ซึ่งโอเคพอเราได้ range คร่าวๆประมาณนี้แล้วเราก็ดูว่าตรงนี้มันจะมีจุดกลับตัว pattern อะไรบ้างนะครับ ราคาลงมานะครับทิ้งค่อนข้างแรงเลยตอนตี 5นะไม่รู้เปิด gap ไหมนะครับ ราคาก็มีการ reject ขึ้นไปก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ สุดท้ายราคาก็รอมาตึ๊ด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 วิ่งไปยก low นะครับทำลงมาเนาะก็ลงไปหาพวกไอ้ demand ส่งเบรกตรงนี้แหละ นะครับ เนี่ย demand เนี่ย demand ส่งเบรกตรงพวกนี้แหละ เป็นจุด key สำคัญนะครับ แต่ผมเอาไส้ด้วย เนี่ยมันจะมีโซนของมันอยู่นะครับ ประมาณ 300-400 ไม่เป็นไรเรากลางไปนะครับ เห็นไหมครึ่ง 50%บางคนแบบฉันอยากจะเข้าเนี่ยก็คือเข้าตรงนี้ แต่ว่าผมยังนะครับ <laughs> ยังไม่เชิงเสี่ยงตรงนี้เท่าไหร่นะครับ มันยังไม่เข้าแผนเท่าไหร่ ก็อาจจะยังไม่ได้เล่นตรงนี้ ทีนี้ชุดที่ได้เล่นน่ะมันจะเป็นตรงนี้ครับ ราคาลงมาเนาะ test เด้งขึ้นวิ่งลงไปทำ low ที่ไม่ต่ำกว่า low ก่อนหน้านะครับ ก็คือยก low นั่นเองครับแล้วก็วิ่งขึ้นไป high ที่ส่งลงมาก็คือ high นี้นะครับเขารับแรงจากอะไร ซึ่งชุดนี้จริงๆอ่ะมันถ้าพูดตรงๆนะครับ จริงๆ ราคาต้องขึ้น test ตัวของ supply แล้วส่งลงมาจะชัดที่สุด แต่ว่าชุดเนี้ยมันรับแรงจากตัวของไอ้fair value gap ซึ่งชุดนี้มันอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับ เกินไปนิดหนึ่งครับถ้าตีตัวของกรอบ Fibo มันจะเห็นว่ามันรับที่ประมาณ 79.55 นะครับ เป็นส่วนครึ่งระหว่าง 70 กับ 88.6 ในไซส์สำคัญนะครับ ราคาก็เทลงมาเนาะนะครับ ก็รับแรงและเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นปะมันก็รับแรงและเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงมาไม่เบรก ควรเบรกแต่ไม่เบรกนะครับ แล้วราคาก็วิ่งขึ้นไปแล้วทำลายปุ๊บ การที่ขึ้นไปไส้แล้วเขี่ยเนี่ยจริงๆก็ถือว่ามันยังไม่เบรกเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใจเราอยากรีบเข้าตอนเช้าเนี่ยเราอยากมองว่ามันเบรกหรือส่งไปเคลียร์ sweep หรืออะไรก็ได้เราอาจจะมองอย่างนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเรามองว่ามันเป็นการ sweep เนี่ย บางทีมันอาจจะ sweep แล้วก็ลงไปต่อก็ได้ อันนี้จะไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ทางที่ดีก็คือต้องให้มันปิดเต็มแท่งนะครับจะดีสุด ซึ่งชุดเนี้ยกว่ามันจะปิดเต็มแท่งเราก็ไม่ได้เข้า ถามว่าหน้างานตอนนั้นที่ตื่นมาตอนประมาณตี 5เนี่ยทำยังไงนะครับ เรามองว่ามัน sweep ไปปล่อยมันไปนะครับ ผมดูอย่างเดียวก็คือราคามันขึ้นไปนะครับ retail ตัวนี้เนาะขึ้นไปรับแรงจาก supply ที่มันอยู่ high time frame ข้างบนนะครับ สิ่งที่ราคาทำคือเขาราคาย้อนกลับลงมา demand นะครับ ลองดูก็ได้ demand ง่ายๆ สมมติว่าตรงนี้มัน break นะ demand ที่ส่งให้ราคามันเบรกตัวนี้ขึ้นไป คือ demand ก้อนไหนคือตรงนี้ ตรงนี้คือ flip zone นะครับเนี่ยคือ flip zone ที่น่าสนใจ หรือว่า supply demand supply ส่งเบรกนั่นเองนะครับเนี่ยคือ flip zone ที่น่าสนใจ ซึ่งนี่มันเป็นตลาดเช้านะมันก็ไม่มีใครบ้าเทรดเหมือนเรานะครับ แต่เราเล่นได้นะครับ เล่นได้ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะครับพอเราได้ flip zone มาแล้วนะผมก็จะชอบหาจุดที่เป็นพวกแบบ imbalance นะครับ หาหมดเลยอย่างเงี้ยยิ่งมันเป็น engulfing ตรงเนี้ยยิ่งดีนะครับเนี่ยโดนกว่าแล้วก็ reject ขึ้น ก็ถือว่าเป็นแนวนัยสำคัญได้เหมือนกัน เราอยาก buy นะครับ พึงระลึกไว้เสมอว่าต้อง buy ให้ได้ต้นทุนที่ดีที่สุดนะครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณ 50%โซนไหนอยู่ 50 เราใช้โซนนั้น อันนี้เป็น flip zone ก็จริงนะครับ แต่ก็ส่งราคาไปเบรกนะครับจุดที่มันส่งราคาไป break เป็น original ในการรอย่อแล้ว buy ใคร buy ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะโดน stop ไปเนาะที่ประมาณ 38.2 แต่ว่าถ้า detail สำคัญก็อยู่ประมาณ 50%ก็อยู่แถวๆนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณเลือกที่จะ buy ตรงนี้ไปแล้วโดน stop hunt เนี่ยไม่แปลกเลยนะครับอ่ะราคาก็ลงไปเคลียร์นะครับ แล้วก็ลงมานะครับ เคลียร์ซ้ำนะจุดที่ได้เล่นจริงๆเนี่ยถ้าเอาแบบชัดๆก็อาจจะเป็นการกวาดตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะโซนนี้แล้วก็ reject ขึ้นไปเป็น engulfing นะครับ ปิด ตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซึ่ง confirm มันก็จะเกิดแล้วแหละ แต่ว่าจังหวะเนี้ยครับอาจจะใช้ตรงไหนดีล่ะ ผมก็จะยืดตรงนี้มา ที่เราเคยเป็นโซน supply ที่มันแบบ ไอ้ demand ที่มันส่งเบรกครับที่มันเคยพังแล้วมันวิ่ง ถ้ามันยืนได้ครับ ตอนนี้มันกลับมามันจะค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆนะครับ ลองดูที่โคนเทียนนะครับ เห็นไหมราคามันจะแตะพอดี ตรงนี้ก็จะเป็น detail ที่เอาไว้ ย่อและ buy ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นชุด confirm เหมือนกัน stop ก็ไว้ประมาณนี้ นะครับ อันนี้เป็นชุดที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดหนึ่ง นะครับ แต่มันก็พอที่จะให้เราทำกำไรได้นะครับ ชุดนี้ก็ประมาณ6โมงเช้า นะครับ อันนี้ผมก็ได้มาเหมือนกัน แต่ค่อนข้างยากเลยนะบอกเลยยากเลยถ้าเป็นแบบ confirm นะปกติถ้าเกิดมองไม่ออกก็ไม่ต้องเทรดครับ จบ บางคนก็คือเข้าง่ายๆเข้าตรงนี้เลยเข้าบางคนเข้าตรงนี้ SL ตรง50%อย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้ก็รอด ถ้าเกิดไม้บนเจ๊งนะครับ ไม้ล่างไอไม้ล่างมันจะติดก็ต่อเมื่อไม้บน SL เนาะ ไม้ล่างมันอาจจะติดทำงานมันก็ดันต่อประมาณเนี้ยเวลาเทรดก็บริหารพอร์ตดีๆนะครับ คุณเจอ phase cycle แม้ว่ามันจะไม่สวยครับ มันก็พอที่จะเล่นได้ แต่จริงๆก็คือต้องพยายาม break ให้ชัดที่สุดอะครับ จะดีที่สุดนะครับ ซึ่งชุดนี้มันจะค่อนข้างไกลถ้าเอาแบบชัวร์นะ high อยู่นี่เนาะ นะครับ high อยู่นี่ ขึ้นไป sweep แล้วก็ high ลงมานะครับ test supply เนี่ยลงไปไม่เบรกนะครับ พอตรงนี้เบรกปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวของ demand ส่งเบรกชัดเลยนะครับ M1 มันมีแค่ตัวเดียวที่ส่ง ก็คือที่มันชัดเลยก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็น demand ชัดเลย ตีเอาแค่ imbalance เนาะนะครับ มี fair value gap เอาตรงนี้แหละ ซึ่งคุณจะเห็นว่าเนี่ยคือ key สำคัญของมันนะ retail ก็อยู่นี่นะครับ ราคาก็กวาด ราคาย้อน reject กลับเปิดเป็นแท่ง morning M1 นะครับ ก็เปิดหาจังหวะย่อ buy เนี่ยคือจะเป็นจังหวะที่มันโคตรจะสูง นะครับ ซึ่งถ้าเป็นผมให้เกรดก็คืออยู่ที่ประมาณ C อ่ะนะครับ มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ถามว่ามันไปมันไป วันนั้นก็อาจจะ volume เยอะด้วย แต่ถ้าหน้างานจริงผมก็คง ไม่กล้าหรอกครับ เพราะว่า ผมก็คงจะใช้ตรงนี้แทนนะครับตี Fibo จากล่างขึ้น high มันอย่างน้อยมัน 50 ถ้าเป็นผมอาจจะไม่ buy ข้างบนแต่ว่า buy ตรงนี้ โอเคนะครับ ก็ถือว่า เทรดนี้น่าจะช่วยให้ทุกคนได้มองภาพ รายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะ เยอะมากขึ้นนะครับ ตามนี้
คุณกำลังเสียเงินในตลาด เพราะคุณใช้ความรู้เก่าอยู่หรือเปล่า ถ้าการเทรดของคุณเต็มไปด้วยความเครียดได้กำไรบ้างขาดทุนบ่อย แสดงว่าคุณยังไม่รู้จักวิธีของคนส่วนน้อยที่ทำเงินได้จริง คอร์สนี้จะพาคุณเข้าใจโครงสร้างตลาดทองคำแบบเจาะลึกและโคตรง่าย เทคนิคที่ผ่านการทดสอบจริง และระบบเทรดที่สร้าง cash flow ต่อเนื่อง ตั้งแต่วันแรกที่คุณลงสนาม ถ้าคุณพร้อมที่จะยืนเหนือคน 99%ในตลาด คอร์สนี้คือคำตอบ ลงคอร์สตอนนี้รับสิทธิ์เรียนสดเทคนิค DC 1%เฉพาะ 59 คนแรกเท่านั้น กับคอร์สเรียนที่ดีที่สุดตอนนี้